สวัสดีครับพี่น้อง รู้ มาดูสิครับว่าผม ประสบการณ์ครั้งแรก หิมะ เริ่มอ่อยเข้ามาแล้วนะครับ อยู่แม้อยู่ไทย ฝนจะอ่อย แต่อยู่นี่นะครับ หิมะจะอ่อยใส่ เริ่มอ่อยทีละนิดแล้วครับผม ไม่เห็นเนาะ เนี่ยดูเสื้อผม เห็นไหม มันตกใส่เสื้อ ในที่สุด วันนี้เป็นวันที่เก้า อ่า เดือน December เดือนธันวาคม วันแรกที่หิมะตกที่ ที่ ที่อะไร ที่นิวยอร์ก นะครับ ผม รอคอย วันที่มันตก ได้มากกว่านี้นะครับผม แต่ถือได้ว่าวันนี้ครั้งแรกของผม ประสบการณ์ครั้งแรก <laughs> อย่าหัวเราะผมนะ <laughs> มันสวยมากเลยทุกคน สวยมากจริงๆ ว้าว เอาไว้ จะต้อง ส่งรูปไปให้ดูละ ใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันนี้ตอนบ่ายๆอะนะ เห็นปะ โอ้ คนลอยมาเยอะเลย วันนี้ตอนบ่ายๆอะ ตอนนี้ผม ออกมาจะออกมากินข้าว แล้วมันเห็นมัน มันเริ่มตก เอ๊ะ แบบทีละนิด เอ๊ะ อะไร อะไร ผมก็สงสัย
Oh, what's up, bro? How you doing?
Yeah.
That's my brother, by the way.
Alright, hi.
He's not dude. He's from he's from Thailand.
Yeah.
Thailand?
Yes.
Yeah.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I don't know how to say it. How do you do it?
Are you you back home right now?
Huh?
Are you back home?
Yeah, we're going home.
Alright.
Where are you? Where are you going?
Uh, swimming pool.
Oh yeah, he was. Are you doing something?
I was, yeah, I think so. I might.
You do?
Um, I think so, yeah.
Alright.
Yeah.
You play tennis?
No, <laughs> swimming pool. Uh,
Oh,
Oh, you're gonna do swimming?
swimming. Yeah.
I think, yeah, I think I'm gonna do it.
yeah, it'll be fun.
That's good. Yeah.
Yeah, I think I they said they asked me if I can commit three times a week, so I think
Oh, three times? What? I do like every day.
yeah, yeah, you can do every day. You can do every day. All right, man.
Uh, all right.
I'll see you there then.
All right, bro.
I'll see you.
I'll catch you later. Have a good day.
Yeah, see you. โอ้โหสุดยอดทุกคน ก็ ก็คือช่วงแรกๆอะนะครับไม่ถึงช่วงวันเนี้ยมันบ่ายๆหลังจากออกไปกินข้าว ผมก็เห็น เอ๊ะ สังเกตได้ เอ๊ะ นี่มันอะไร ฝนเหรอ หรือว่าอะไร เห็นตกบ่อยๆเอ้ย ผมแบบว่า ใช่แล้ว มันน่าจะเป็นหิมะ ตื่นเต้นแบบสุดๆเลยครับทุกคน ก็เลย ก็เลยคิดว่า เออ น่าจะรออีกสักพักมันน่าจะตกเยอะกว่านี้ แต่ผมเข้าไปเรียนสักพักออกมาอีกทีหนึ่งคือ อย่างที่เห็นแบบเนี้ยครับทุกคน อย่างที่เห็นแบบตอนเนี้ยเห็นไหมมันตกแบบเห็นไหมเห็นไหมตกแบบโอ้โห เยอะนะครับ เยอะเหมือนกันเนี่ยเห็นเสื้อผมไหมเห็นปะเห็นปะเห็นเห็นปะอื้อหือสุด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  <laughs> ไว้แค่นี้ครับ